แต่ว่าเพิ่นนี่ว่าได้กินมีแต่เพิ่นนี่ได้กินเขาวมื้อเช้า
เอาออกไปตากโลดมันแห้งไป
เพิ่นหัวตะซักมื้อเช้าก็สิบ่เบิ่งกันอยู่
ตากมื้อเช้านี่เด้นี่
อืมอืม I love you I love you โอ้ย เออ อืม สวัสดีค่ะคุณรัตนา สวัสดีคุณคิดก่อน สวัสดี
คิวคือไฟไหม้หยังวะ
ยายบ่ทันได้ล้างหน้าอยู
พ่อ คิว่คือไฟไหม้หม้อนี่
หน่อยไม่อย่างเนี้ย
แม่นบ่
น้องเพชรจ๋า อิหยัง บ่มีดอกมีสามสิบแปดบาทเงินในบัญชีอยู่นี่ เติมบ่ได้ วันนี้ชุดสวยค่ะ ชุดสวยค่ะ อืม มาแล้วค่ะ โอ้ อ้าว อ้าวโอ้ อุ้ยได้ดาวสามร้อยยี่สิบเก้าดวงแล้วขอบคุณค่ะ โอ้ยน้องเพชรน้องพลอยได้ดาวเยอะ เออยายแห่จ๋า น้องเพชรน้องพลอยจ๋า น้องพลอยจ๋า น้องพลอยจ๋า น้องพลอยจ๋าเอาแม่จ๋ามาไว้ตรงนี้ทำไมเนี่ย ไปพูดแล้วบัด โพสี มาเลี้ยงหลานต่อค่ะ เออ
เอาออกไปตากโลดมันแห้งไป
เพิ่นหัวตะซักมื้อเช้าก็สิบ่เบิ่งกันอยู่
ตากมื้อเช้านี่เด้นี่
อืม อืม I love you I love you โอ้ย เออ อืม สวัสดีค่ะ คุณรัตนา สวัสดีคุณคิดก่อน สวัสดี อะไรนะ ยายบ่ทันในล้างหน้าอยู่
เอ้ยอันมีเงินนั่นบ่จะไปตั้งไว้
น้องเพชรจ๋า
เออเอาไปนั่น
อิหยัง
เตรียมเงิน
บ่มีดอกมีสามสิบแปดบาทเงินในบัญชีอยู่นี่
มาแล้วครับ ฟาดแปดฟาดเก้าโอ้ ไปไปไป ฟาดเก้า ลงคางนี่เลยนี่ ลงคางนี่เลย เออ ลงนี่เลย ลงนี่เลยโอ้พอดีพอดี ขึ้นพุ่นเลยขึ้นพุ่นเลยนั่นต้นม่วงนั่น ขึ้นต้นม่วงเลย เฮ้ย พี่ขึ้นต้นม่วงเลย
เบิ่งก่อนมันมีลานจอดบ่ล่ะไปเถิง
โอ้ย
สวัสดีคร
สวัสัดีครับพี่กำมอด
บ ครับผมสวัสดีคร
คนัอะไรคนอะไรขาวเหมือนเดิมเนาะ
บ เบียร์ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเออ
ขาวหมดเลย โอเคเลยหมองจอดจะไปอยู่ไสมามื้อนี้
มื้อนี้กลับบ้านจ้ะ
อ๋อ
แล่นไปบ้านพอไปได้ก็ไป ได้อยู่ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็ก็ให้
ถ้าถือรางวัลที่หนึ่งที่ซื้อให้เราแค่ขั้นนี่
ไหนก่อน
นี่ ถือรางวัลที่หนึ่งที่ซื้อให้เราแค่ขั้น
โอ้ยสาธุแน่ให้การใช้ถือเด้อพี่น้องเป็นพยานแน่
เอาคอยซื้อคอยซื้อให้อีหลีขั้นหนึ่งนี่เอาเจ้าสาธุให้คอยแม่
ข่อยข่อย ข่อยบ่มักจังซี่แหมคันข่อยมักข่อยมักแบบรถลุยๆแหม
จะมาจังได๋ครับ เอาโฟวิวบ่
วุ่นแล้วโตโยต้าแชมป์ตัวใหม่นี่แหม
อ๋อ
เห็นบ่
ซื้อให้เลยขั้นหนึ่งเอา
นั่นล่ะมาดัดแปลงเฮ็ดเป็นไอ้ โอ้ประโยชน์มันหลายดีนะ
มันถือรางวัลที่หนึ่งในที่ล่ะ
แต่สองตัวกันโดนๆถือ
บ่ เจ้าเจ้าซื้อตัวใดงวดเนี่ยบอกเลยนะ
รุ่นมันสันยังสี่ยออยู่
คอยมากหันสามศูนย์กับสามหกไปสละ
มันจะว่าหกสาม
บ่
สามสามหกสามศูนย์สามแค่นี้แหละเลขคอย ถือก็ถือบ่ถือก็แล้ว
เออ
เขาซื้อเลขซ้ำ
แม่นบ่ เก้าสามเก้าสามก็เป็นไปได้อยู่นะ
มันฟันดีค่ะ
เดี๋ยวดูกันเลย
อ่ะ
เพราะว่า โอ้ยบ่ฝันข่อยฝันแต่ข่อย
เมื่อหมูเคยเบิ่งอันอีนี่นั่นล่ะ
ไอ้ที่วัดแต่ละมือเขาไปหากันน่ะ
อืม
ที่ว่ารถไปตามหารถนั่นน่ะ
อ่าอ่า
มันมีบ้านทั้งหนาว่า
แม่
แต่ว่าที่นี่
ลงต่ำเลยบ่
เออ ว่าที่นี่มื้อนั้นรถอุ้งอิงเห็นว่า สามสามหกคือกัน
เมื่อเดี๋ยวนี้ขึ้นรถติดไปเปิดประตูรถขอยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ เมื่อเพลงของเขาว่าเมื่อคืนเนี่ยนะนั่งขึ้นรถติดลีเลย
เออมันก็ยอมรับ
นั่งหัวว่าสั
มัน
ฮะ เอาข่อยฝันดีข่อยฝันว่า
ตัวเดียว
ข่อยฝันว่าแม่ข่อยมานั่งรถแล้วก็พาข่อยไปเบิ่งเพื่อนไหม แต่บัดนี้มาเพื่อนกับ
ไม่เอา
แล้วเจ้าไปสร้างแล้ว
อุบลรัฐ
โทรศัพท์พ่อใช่ป่ะ
อุบลรัฐขึ้นรถตู้
โทรศัพท์พ่อบ่
นั่งมืดคืน
อืม
ไปเที่ยวนำกัน
อ่ะฮับ ฮับ ฮับ
อืมแตก
มอสมาแล้ว
พ่อสิเฮ็ดหยัง
ไม่ใช่
ถ่ายหยัง
เมื่อนี้จะไปเอาคันนี้มา
ถ่ายคลิปหนู
อย่าหันมาหาแม่เด้อ
คันใดนี่
สองศูนย์
เบิ่งสภาพแม่หน่อยเด้อ
คัน
เอาคันรถตู้ไปจอด
ของแม่ถ่ายได้แม่ได้
มื้อเช้า ข่อยไปนอนข้างนอนแน่แล้ว
ลบทิ้ง
รถข่อยยางแตกข่อยบ่ฮู้เมือง ยางแตกบ่พอล้อหน้าแล่นก่อนอีกต่างหาก
เงือดอยู่ เงือดแล้วอยู่
ข่อย
หมอลำมีมีเจ็ดเจ็ดแปดฉากเราออกอยู่เจ็ดฉาก ยอมรับเลย
บ่ทำแตก
ตลกไปใส่เบิด
ลา
อีเบิร์ดไปใส่ล่าบ่
ลา นอน บ่ฮู้เมื่อหยัง เด็กน้อยถามถามบัดนี้ เขาแม่นอยู่บ่ลูก
บ่ฮ้อนบ่ได้รถ
เขาเปิดแอร์ให้อยู่
อ๋อ
มีแอร์ เออ บัดที่นี่พ่อบ่เชื่อเขาเลยเปิดคลิปให้พ่อเบิ่งเห็นแต่ล้อหน้าที่แล่นอยู่ป่าหญ้าพุ่น
รอรอหลังแซงรอหน้าพุ่นแล้ว
ล้อหน้าที่แล่นออกแต่ว่าล้อหลังมันแตก เออ
แตก
ดี
น้อย
ยังล่ะคุยอีหยังกัน
รถ แข้งเนาะ
คุยเรื่องรอหลังแซงยอดรอหน้า
ล้อหน้าแล่นตา
ออกสิ เอ้ามันเป็นจังได <laughs> รอหลังน่ะ
ล้อหลังหรือล้อหน้าพี่
เออทะเบียนหยังอ่ะ เออ สามศูนย์สามหก แหม บังเอิญมากเลยอ่ะ
เออสามอย่างแล้ว
สามอย่างแล้วนะไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยสามศูนย์สามหกแล้วนะ
แต่ว่าหนึ่งหกหกอยู่หน้าเลยว่าจังได๋
ไปเบิ่งรถแล้วไปไปเบิ่งรถแล้วไปไปไปเบิ่งรถแล้ว
แลนนั่น
อีหลีบ่ มาเบิ่งมามา เฮ้ยมันตรงกัน มันตรงกันขนาดนั้นเหรอ พะยะโก้รถเจ้าขั้นไหน เออมันคือตรงเลขข่อยแท้ ฟ้าสามศูนย์สามหก ตัดซีซีออกไป สามศูนย์สามหกมาเต็ม ซีซีตัดสิบ แม่ นี่แหละครับขั้นเกิดเหตุของเสาครับ
แม่นบ่ รถการใช้รถอุ๋งอิง ที่นี่รถ
แม่นมัด
อ่า
สามหกสามศูนย์
แล้วก็รถคันนี้ล้อระเบิดมื้อเช้านี่ก็ล้อแล่นออกพร้อม
เอ๊ะแปดโตไปได้มั้งน่ะ
นะ ติดต่อกันไส้เลยบัดนี้
อืม
หางติดกันเลย
แปดโต
ถ้าถ้าบ่ค่าน็อตดุมข้างในอีกเพิ่มอีกบ่อยู่อีกครับ เปลี่ยนน็อตใหม่พุ่นน่ะพุ่นน่ะน็อตใหม่แปดโตพุ่นน่ะ
ครับ
เพราะว่าข้างหน้าก็รุดข้างหลังก็รุดบ่ครับ
นี่นี่นี่ บ่หลุดไปทางหลังตัวเดียวเลยครับนี่ล้อล้อในนี่มันมันคาดอันดุมมือชื่อคำดุมไว้มันมันเลยมันเลยบ่คำหลาย
นี่นะเชือก เฮ้ย สามศูนย์สามหก
จานไงฟันธงเลยครับ
ฟันธงแล้วข่อยมักเนาะ เอามันไปมันมัน แต่ว่ามันจะออกข้างหน้า
ล้อล้อหลุดออกไปนี่มันเลยแล่นขวมขวมทางไปทางนั้นรถ
เอาอีหลี